พบกับไท ITEM รายการที่จะพาทุกท่านไปรู้จักไอเทมเด็ดๆในไทวัสดุที่น่าสนใจ วันนี้ขอนำเสนอโคมไฟฝังพื้นโซลาร์เซลล์ LUZINO โคมไฟฝังพื้นโซลาร์เซลล์เหมาะสำหรับตกแต่งและให้ความสว่างบริเวณทางเดินภายนอกอาคาร ประหยัดมากยิ่งขึ้นด้วยระบบโซลาร์เซลล์รับพลังงานจากแสงอาทิตย์ ชาร์จแบตตอนกลางวันเพื่อใช้งานในยามค่ำคืน สามารถติดตั้งเองได้ สะดวกไม่ต้องเดินระบบไฟด้วยวิธีการปักลงดิน แผงโซลาร์เซลล์มาตรฐาน ไอ พี สี่สิบสี่ สามารถป้องกันน้ำและป้องกันฝุ่นได้ดี เหมาะกับสภาพอากาศภายนอก ชาร์จทิ้งไว้ หกถึงแปด ชั่วโมง สามารถใช้งานได้นาน หกถึงสิบ ชั่วโมง ระบบควบคุมอัจฉริยะ ชาร์จอัตโนมัติระหว่างวัน และไฟเปิดติดอัตโนมัติในเวลากลางคืน ค่าแสงสว่าง สี่ ลูเมน ให้แสงสว่างแบบ Daylight ดีไซน์สวย ทันสมัย วัสดุสแตนเลส เกรด สองศูนย์หนึ่ง แข็งแรง ทนทาน และไม่เป็นสนิมง่าย โคมไฟฝังพื้นโซลาร์เซลล์ เหมาะสำหรับใช้ประดับตกแต่งสวน สนามหญ้า หรือบริเวณทางเดิน เพื่อเพิ่มความสวยงามและแสงสว่างให้กับบ้านของคุณได้เป็นอย่างดี สามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อสอบถามข้อมูล หรือสั่งซื้อสินค้าได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทวัสดุ ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ็น บี โฮม ดอท คอม ในคลิปหน้า ไทITEM จะมาแนะนำสินค้าอะไร อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปดีๆ ทางช่องไทวัสดุนะครับ